เราสร้างบรรยากาศที่เหนือคนอื่น อันนี้คุณใหม่
อืม
แต่คุณบอกว่าอย่างนี้ก็พอแล้วเนี่ยไม่ได้ คุณทำให้ดีแล้วมันจะมีชื่อมีเสียง
ใช่ใช่
มีคำล่ำลือแล้วนี่มีการถ่ายรูปร้านนี้นะเออ
ใช่ครับ
ขนาดป้ายเนี่ยมันควรจะเป็นป้ายไฟแบบ sticky light อย่างนั้นเห็นไหมเป็นไฟอย่างเงี้ย คุณเดินมาเห็นในตลาดเนี่ยมีร้านแบบนี้ไหมไฟ
อืม เออทำดีนะ
สองหมื่นกว่า
<laughs> เบอร์ทุ่งเบอร์เออผมผมไม่ได้สังเกตนะ
คุณดูแค่หน้าร้านเนี่ยระหว่างภาพแบบนี้กับภาพที่เป็นไฟอย่างเงี้ย ไอ้แบบนี้มันอยู่บนห้าง
ใช่ สีสันบนห้าง
ใช่ไหมอืม
ใช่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 
แต่ไม่จำเป็น
อืม
ถ้าคุณทำแบบนี้ผมเดินเข้ามามันเป็นแบบนี้หมดเนี่ยโอ้โหผมบอกได้ว่าตลาดเนี่ยมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่มันอยู่ในรัฐมยม มันอยู่ที่ความคิดคุณถ้าคุณจะเหนือคนอื่นทำให้ดีกว่าคนอื่น
ใช่ เราต้องสร้างสรรค์
ใช่มันต้องร่วมกัน
เราต้องสร้างสรรค์อืม
คุณกับผมผมไม่สามารถจะไปเอาเงินคุณมาลงทุนได้แต่คุณต้องมองเห็นว่าผมทำอะไรกับตลาดนี้
ร่วมกัน ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าผมขายผมขายตลาดผม พี่ขายร้านที่มันเป็นหน้าเป็นตาที่
อืม
ผมก็มีเงินเยอะแยะแต่ทำไมร้านดู
ดูโทรม
มันเออมันดูอย่างนี้ขนาดนี้เขายังต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเขาก็ทำง่ายๆเลยเออเขาก็เป็นบรรยากาศเนี่ยแหละคือตลาดน้ำอย่างเงี้ย
ๆอ่านี่ก็เป็นเพิงเป็นเพิง ใช่ใช่ใช่
แต่ร้านหน้าพันล้านเนี่ยมันทำไม่ได้ มันทำได้อย่างเดียวคือตัวร้านที่ดี
มันต้องแต่งสีสันให้มันกับเข้าบั
เออนี่มันเลอะเทอะมัน
เข้ากับบรรยากาศแบบ
เออตลาดมันเป็นยังไงใช่
ย้อนยุคหน่อย อ่าย้อนยุคหน่อย
ตลาดยังไงอ่ะผมก็ดูหน้าตลาดที่ ผมไม่ได้ตลาดผมไม่ได้มีแผงมากมายแต่ผม
ใช่ อืม
ทำให้มองเนี่ยมันผ่านหมดเลย
อืม
มันไม่ไม่ลกตาไอ้อย่างเงี้ยผมมองไม่โอ้โหภาพไม่สวยอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs>
ถูกไหมภาพสวยคือถ้าคุณมองแล้วมันต้องสวยจริงๆมันต้อง มันต้องได้อย่างเงี้ยแมทกันเนี้ยไอ้ชานมนั่นน่ะร้านเดียวนะ มันทำสาสะอาดโป่งไม่ทึก แต่เนี้ยเอาอะไรเป็นรูปมาทำมันต้องแต่งร้านด้วย
มันมันต้องแต่งร้านด้วยใช่
เอ อ
มันมัน
อย่างเนี้ยเขาเอาเรือมาวางไว้ทำไมอ่ะ ก็สัญลักษณ์เขาอ่ะ
สัญลักษณ์ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เห็นไหม
ใช่ครับ
ไม่เอาเก้าอี้มา
<laughs>
นะเขาแต่งร้านของเขาในรูปแบบของของเขาอ่ะเออเอกลักษณ์ของเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วร้านนั้นขายอะไร
ร้านชานม
ชานม
อ่า
ร้านเนี้ยนะ
เออ คุณดูชานมผมกับชานมที่อื่นเนี่ยดูดูการเอาใจใส่ของตัวเจ้าของเองเจ้าของร้าน
ใช่
คุณก็จะเห็นว่า เฮ้ย ร้านนี้ไม่มีมาตรฐานแน่นอนเพราะคนมองด้วยตาก็รู้อ่ะ ใช่ไหม
ไอ้ร้านที่คนจะเข้าเนี่ยมันต้องมีสีสัน
อ่า บางร้านเนี่ยถึงจะถ่ายรูปเลยนะ
นะ ใช่
อ่าถ่ายรูปเลย
บางบางบางคนเข้ามาเฮ้ยร้านนี้มีสีสันด้วยมามาแล้วน่า
อ่า แล้วเรือเรือเรือก็อันเนี้ยก็เรือเหมือนกัน
น่าประทับใจ อ่าครับ
วันนี้น่าจะมาลำเดียวมั้ง
เป็นเรือเหมานะ
เหมาก็ได้
น่าจะน่าจะเป็นเรือเหมาช่วง
คือตอนเนี้ยมันต้องเหมาอ่ะมันรอซื้อตั๋วไม่ได้
ใช่ ใช่
แล้วคุณขายไอ้วัดสะพานเนี่ยไอ้สวนกล้วยไม้เนี่ย
คนมัน
นี่เหี่ยวนั่ง ยกเว้นคนไม่เคยมา
ผมไปรอบนึงแล้วผมว่าเฮ้ยมัน
เห็นไหมพี่เคยไป
มันก็ มัน มันก็มีแค่เนี้ย
ใช่
วัดสะพานเอารถไปเองก็ได้
เออ
<laughs>
คือภายในวัดเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจ
ใช่
อันหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่เขาเห็นมันใกล้
ใช่ใช่
ที่สุดไม่เสียเวลาคือแต่ก่อนคนมันเยอะเขาต้องรีบทำรอบเยอะๆจำนวนเรือมันไม่พออันนี้มันต้องรีบใกล้ๆและรีบกลับ
ใช่ อืม ครับผม
แต่ถ้าเราไกลออกไปมันต้องใช้เวลาวิ่งอ่ะสองชั่วโมงสามชั่วโมง เขาก็ตีเป็นความคุ้มกับไม่คุ้มแต่เขาไม่ถึงไม่ได้มองระยะยาวอนาคตว่า คุณก็จัดเรือชนิดหนึ่งไปทางนั้น แล้วก็มาทางนี้ก็แล้วแต่คนสมมติมาทางนี้เสร็จคนไม่เคยไปทางนั้น
อืม
ก็ซื้อตั๋วทางนี้ไปราคาก็ว่ากันไป
อืม
ใช่ไหมตามบรรยากาศ
ครับผม
ตามตามระยะทางที่คุณวิ่งเนี่ยใช้เวลาแต่ผมว่าน่าจะเท่ากันอ่ะดีที่สุด
อืม
เราเราเรามีกำไรอ่ะแต่คุณคิดกำไรมากเกินไปหรือเปล่า สมมุติว่าถ้าคุณไปขายของ
อืม
มันถัวถัวกันไป อย่างเงี้ยแต่มันมีจุดจุดขายที่ดีกว่า ต่อไปไม่ขยับไปว่ารัฐสภาก็ได้คุณก็ไม่ต้องไป
ครับผม
คุณก็ตัดมันทิ้ง
ใช่ใช่
ใช่ไหมไอ้ที่มันไม่สำคัญอ่ะก็ตัดทิ้งไปไอ้อันที่มันเป็นแหล่งที่ดึงดูดคนอ่ะก็ต้องมีต้องมี
มันมัน ใช่มันต้องมีแหล่งดึงดูดเขาถึงจะ มาแล้วก็อยากนั่งเรือไปเที่ยว
ใช่
อ่า
เนี่ยแต่ก่อนฝั่งนู้นก็มีเรืออย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยไม่มีนักท่องเที่ยวเขาต้องมาขายกล้วย
อืม ก็อยากว่าครับ
ตอนที่ค้าขายอ่ะมันตอบยากไง
เรือมันออกไม่ได้ ใช่ใช่
แต่อย่างหนึ่งบรรยากาศมันไม่ได้ตลาดล้าง มันต้องภูมิใจนะว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นนะ เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะเขาปิดกันเยอะแยะนะตอนนี้เขาไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มัน ใกล้กรุงเทพแล้วก็ อย่างที่ผมบอก บางคนเข้ามา
ใกล้กรุงเทพเดินทางสะดวกด้วย
ก็ไม่ได้ อ่า สะดวก ก็ผมถึงบอกว่าการเดินริมน้ำโฟถ้าตรงเนี้ยถ้ามองไปแล้วมันโฟ คนก็จะยิ่งเยอะขึ้น
ใช่ใช่
แต่การที่คุณเอาอะไร
มาบังมาอะไรไว้
อ่า
ไม่โอนะ
เห็นแก่ตัว
<laughs> ไม่โอนะผมว่า
อ่านี่คือความเห็นแก่ตัว
ใช่ถ้าถ้าเปิดได้นะ
ทะลุถูกต้อง ถูกต้อง
ดีนะ ผมก็มองอยู่นะ
จริงๆริมน้ำมันไม่ควรมีร้านเลยเหมือนผมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คุณต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่มา ริมน้ำเลยก็เดินอย่างเงี้ย
ใช่
เออมันต้องทะลุ
ใช่
แม่เขตอ่ะมีแต่พูดอ่ะพูดว่าประชุมเสร็จบอกยาวเราเป็นที่หนึ่งเงี้ยแล้วจะทะลุอย่างเงี้ย ทำเมื่อไหร่ ผมถามว่าทำเมื่อไหร่พี่ ผมก็ทำแล้ว
ได้แต่พูด ได้แต่พูดนะ
ผมก็ทำแล้วไงทะลุอ่ะผมไม่มีร้านเนี่ยริมน้ำอ่ะมีไหนอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ ใช่
นู่นมันติดอยู่นู่น
ข้างหน้าแล้วก็
อ่ามันติดหมดเออ
ตรงนี้ อ่า
ไม่ถูก
เออผมว่ามันน่าน่าจะทำแบบนี้แหละเนี่ยเพราะว่ามัน
ถ้าคุณมองไปเงี้ยมันจะเดินยาวเลย
มันมันโล่งนะ
เออ
ดูโล่ง
มันไม่ต้องการให้คนเดินไงมันก็เลยปิดไง
เดินไป อันนั้นอันนั้นไปปิดไว้
เออ
มันก็เฮ้ย
เนี่ยสื่อให้หน่อยก็ได้นะ
มัน
ยูทูบเบอร์แบบตลาดน้ำเนี่ยสื่อให้หน่อยก็ได้
จริง จริงๆนะผมว่าเดินตรงไปเนี่ยเขาก็จะเดินเรียบไป <laughs> เดินเรียบไปตรงเนี้ย
เนี่ย ใคร
ไปตรงเลย
มันเหมือนกำแพงอ่ะ
ใช่
โอ้โหทำได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องไป ซิกแซกไปไหน
เขตก็รู้นะ เห็นไม่มีคำสั่งนะ มันต้องสั่ง
อืม
ไม่ทำก็สั่งก็แค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ริมน้ำเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาคุณเป็นตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มา
อย่างเงี้ยเขาก็เหมาไปแค่สองคน
อืม เหมาเท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้าเหมา
คุณตาไม่มาใช่ไหม คุณตาไม่มาใช่ไหม สี่ร้อยไหมใช่ป่ะ
สี่ร้อยเหรอ
ตาไปสี่ร้อย
อ๋อ
ไม่เขาอ่ะเป็นพวกทำรายการเขาจะมาทำตลาดเขาอยากจะไปเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
วัดเกาะ
วัดเกาะ
บ้านศิลปิน
ผมเคยไปกับคุณตาแล้วแต่เนี้ยเขาจะทำโฆษณาให้เรา เออ เนี่ยผมถึงอยากคุยกับคุณตาคุณตาอยู่ไหนวะ มีแต่ค่าน้ำมันไปเขาจะไป
อืม
เขาจะทำชื่อเสียงให้เรา
ไปแค่บ้านเกาะใช่ป่ะ
วัดเกาะกับอะไรนะ
ไอ้บ้านศิลปิน
เออเขาจะไปออกรายการ
อ๋อ
ปกติอ่ะคุณตาเขาจะยังไงวะ น้ำมันเท่าไหร่วะ
จำไม่รู้น่ะจำไม่ค่อยได้หรอก
เฮ้ยไม่น้ำมันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็มา
พี่น่าจะรู้
โอ้พูดถึงว่า
พี่แต่น้ำมันพี่เขาไปเพราะว่าพี่เขาเป็นนักทำรายการอยู่ นอนตอนนี้มันว่างๆรู้ป่ะ
เอาไปไปเลย
เออพี่ลองดูเพราะว่า
ไปกี่คนเนี่ย
คนเดียว
คนเดียว
ไม่ ยังไม่ใช่วันนี้
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าผม
คุยคุยไว้ก่อนคุยไว้ก่อน
เฮ้ย
คุยไว้ก่อนเพราะ
ก็ได้
ไม่เป็นไร
ว่าผมต้องไปทำที่อื่นด้วย
มาขับมาค่อยไปกันเลยโอเคจบเพราะว่า
อ่า อ่า
บอกเขาว่าคิดแต่น้ำมันพี่เขา
รัก
เออไม่
ไป
เอ่อ
เป็นไรไม่มีปัญหา
เขาไม่ได้นักท่องเที่ยวแต่ว่าเขาจะมาสร้างชื่อให้เรา
มาทำ
เราก็จะมาตั้งมาหมดอะไรนะ
โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
อ่า
เออโอเคไม่เป็นไร
เราก็ต้องสนับสนุน
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันได้อะไรไม่มีปัญหา
เดี๋ยว
เพราะว่าเราไม่ได้ท่องเที่ยว
พี่นัดมามาแล้วเดี๋ยวมาตรงท่าเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
อืม
มา
เขาพาพี่ไป
มาเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นไม่มีปัญหา
อืม ผมผมมาบ่อยตรงเนี้ยแต่ว่า
เออก็รู้แล้ว
ผมไม่รู้ไงว่าไปวัดเกาะได้หรือว่าไป
วัดบ้านวัด
บ้านศิลปิน
ศิลปิน
ไม่ตามหลักอ่ะมันควรมีมีแหล่งท่องเที่ยว
อ่า อืม ใช่ใช่
มันจะดึงดูดลูกค้าได้แต่ถ้าเราไปแบบเอารอบแบบเนี้ยมันก็
อืม
ขายได้ไม่กี่ครั้งมันไม่เหมือนเก่าแล้วเมื่อก่อนคนมันเยอะแต่ชั่วโมงเนี้ยเราต้องเปลี่ยนแปลง
เราต้องยอมรับสภาพ
ใจมันต้องจะเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าคนเขาไม่เคยไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาก็จะได้ไปสักทีนึง เราก็ทำระยะหน่อยนึงแต่ว่ามีคนเขาซื้อตั๋วเพราะว่าเขาไม่เคยไปกันเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่จะไปแต่ที่เดิมซ้ำๆเขาก็
มันไม่ได้ไง
มันเบื่อ
เขาก็เปิด
มันต้องเปลี่ยนแปลง
เบื่อเบื่อจริง
ก็อยากไปตัวนี้บ้างอะไรบ้างผมเข้าใจ
ก็เหมือนคนอ่าอ่าคุณก็ไม่ไป
ก็ ก็ยังเหมือนเราอะเหมือนเราจะไปไหนอ่ะ
คนจำนวนมากเขาต้องการไปที่ใหม่ๆแต่คุณไม่ยอมขาย
ๆใช่ ใช่
เขาก็ไม่ไป
เหมือน
ใช่
แต่ตอนเนี้ย
เราไปไปตามไม่ซากเลยอยากไปไหมล่ะ
อย่างนี้
ใช่ไหมเราก็อยากไปเปลี่ยนที่มั่ง
ก็เนี่ย เห็นไหมก็จัดมาเกาะมากับ
ไม่เป็นไร
กับบ้านศิลปิน
ก็ไม่เป็นไรก็
ระยะยาวจะโห
ก็ไม่เป็นไร
ผมว่าทำได้ดีนะ
ทำได้แต่ว่า
ได้มันต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่
ไม่มีปัญหาหรอก
ถ้าผมเป็นตาเนี่ยนะเป็นเจ้าของเรือเลยนะ ไปแล้ว
ใช
ใ
่
เปลี่ยนไปแล้ว
จทีนี้บางทีมันไม่มีแขกไป เอาพูดจริงนะบางทีก็ไปแต่ว่าไม่มีแขกไป
ไม่
แต่ว่า
ถ้าคุณปิดอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าติดป้ายโฆษณาไปว่าศิลปินขายเป็นรอบ
อ่าขายเป็นรอบอ่ะ ขายเป็นรอบอ่ะเปลี่ยนแปลงมั่งอย่า
อืม
เปลี่ยนแปลง
อย่าเอาแต่สิบ กี่ปีกี่ปีก็ แบบนั้นอ่ะ วู้หัวเขารู้จักค้าขายอ่ะ ทุกวันนี้มันต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่ครับ
มันจะได้มีลูกค้ามา
ใช่
มาที่เดิมที่เดิมเขาก็นั่งกันไปหมดแล้วเขาไม่มาแล้ว คนตอนนี้ก็ไม่เที่ยวอยู่แล้วไม่เด็กลูกค้าเก่าทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับมัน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 เขามามามาเจอแต่ที่เก่าเขาก็ไม่
ก็มีแต่ลูกค้าเก่าตอนเนี้ย
ใช่ เขาไม่อยาก
ผมถึงบอกไงว่า เขาต้องเปลี่ยนแต่ถ้าของผมเองที่จะทำมานะเป็นทัวร์ผมไม่ไปนะ
ใช่
ไปวัดเกาะคือบ้านศิลปินเดี๋ยวผมทำ
ครับผม
เดี๋ยวรอนวดมาเดี๋ยวให้เปิดก่อนนวดผมมีแน่นอนแล้วผมจะจัดเป็นโปรแกรม
ครับ
ผมจะจัดเป็นโปรแกรมนะ แล้วผมก็เอาเป็นบริษัทเลยผมบริษัท ต่างประเทศเนี้ยอยากเที่ยวที่เนี้ย
อืม
ผมยิงเข้าไปหาเขาเลยว่าผมจะจัดอย่างนี้นะมีอาหารนะคุณเลือกเอานะครับพาไปนั่งเรือพาอะไรอย่างเงี้ยผมจะทำอย่าง
อืม อืมคือยิงตรงเข้าไปบริ
ถูกเลย
บริษัททัวร์เลย
ใช่
มันก็ดีนะผมว่าดีนะ
ผมยิงเลย ผมยิงเลยผมไม่ทำบัตรบอ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาก็เหมาไปอย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะว่าเขามาทั้งทีแต่เขาไม่เคยไป
ใช่ใช่
เขาไม่เคยไปอันนี้ไม่เคยไปมันก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณขายตั๋วคุณต้องเปลี่ยนจากเดิม
ไม่เอาเงี้ยถ้าจะไปวันไหนมาวันนั้นก็โอเค ใช่ไหมเพราะว่าเรือเรามีไว้ให้บริการอยู่แล้ว
เออ ไม่เราจะ
พูดเรื่องจริง
ไม่พูด
เปลี่ยนแปลงในการ
เออ
พูดพูดกันไว้เฉยๆ
ขายด้วย
เออ
อืมพูดพูดกันอืม
ผมบอกแล้วไงมันต้องเปลี่ยนแปลง
อันนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงนะโทรทิปนิดนึงคุณมาเออเปลี่ยนแปลงหน่อยเดี๋ยวจะมีเข้ามาโปรโมทอะไร
ไม่เปลี่ยนมันอยู่อยู่อย่างเงี้ย
นะ
ตอนนี้มีลูกค้าเก่าทั้งนั้นน่ะ
ได้แล้วก็โทร
ใหม่อะหายาก
เออ
แต่ต่างประเทศอะเดี๋ยวผมจัด
เออ
เดี๋ยวผมจัดเองเดี๋ยวผมจัดเป็นแบบต่างประเทศเลย
ดีครับดี
สำหรับ วิ่งเลย
อืม
ตอนนี้ หวังนี้ไม่ได้
เพราะ
ตอนเนี้ยมันมัน
เศรษฐกิจมันอย่างนี้
ต้องแก้
เราก็ค่อยๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไม่ใช่สิบปีก็ยังเป็นสิบปีที่
ที่เหมือนเดิม
เขาไปถึงไหนแล้ว เขาขายขายกันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวดูผมแซงหน้าเขาเนี่ย ดูว่าผมจะแซงเขายังไงเดี๋ยวดูแล้วกัน
แต่ว่า เปลี่ยนป้ายใหม่พูดถึงว่าจะทำอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวผมแซงหน้าเขาอะเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าผมเปลี่ยนอะไรไป
เราก็เปลี่ยน
คือถ้าคุณยัง คิดแบบเดิมอะผมก็มีคนร่วมงานที่คิดเหมือนผมได้มันไม่ยาก
อืม ครับผม
การเป็นบ้านศิลปินการเป็น สิ่งต่างๆแบบเนี้ยคนมันอยากแค่ได้ยินมันก็อยากไปแล้ว
ใช่ครับใช่
อืม แล้วเราก็ทำรูปขึ้นมาแต่ก่อนนะผมมีรูปให้ดูเลยนะเป็นคอมพิวเตอร์เลยนะเปิดดูให้ฝรั่งดูเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่อ่ะพี่มาดูว่าตลาดผมเปลี่ยนอะไรไปนะครับมันต้องเอา
ผมมาบ่อยผมมาประจำ
สื่อ สื่อสารบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในตลาดด้วย
ครับผม
การทำให้ตลาดเจริญอ่ะมันเป็นเรื่องดี